สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนะคะ วันนี้นิดมาโรงงานที่ท่างามนะคะ หลังจากงานนะคะ โครงการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาวิ่งดินต่อนะคะ มาวิ่งดินต่อนะคะ ที่นี่บ้านป้าอ้วนนะคะ บ้านสวยมากเลยนะคะ พามาชมบรรยากาศนะคะ <laughs> ค่ะ มีกับกล้องให้ชมนะคะ บริเวณบ้านป้าอ้วนนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ วันนี้ก็ได้โอกาสมาลงดินนะคะ ที่บ้านท่างามนะคะ บ้านป้าอ้วนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ใช้บริการ จะพาดูนะคะ จะพามาชมนะคะ บ้านป้าอ้วนนะคะ ป้าอ้วนเราขยันมากเลยนะคะ อื้อหือ มีทุกอย่าง อันนี้เป็นตะบองเพชรนะคะ เดี๋ยวจะพาชมนะคะ นี่ก็ชอบเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือนะคะ เห็นไหม ป้าอ้วนขยันมากจริงๆเลยนะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะ นี่จะพาชมรอบบ้านนะคะ วันนี้ก็ถือโอกาสขออนุญาตแล้วนะคะ ค่ะ บริเวณบ้านก็จะมีทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะละกอนะคะ ชมพู่นะคะ มะเขือขนนะคะ กะหล่ำนะคะ อื้อหือ กะหล่ำนี้ ค่ะ มะเขือขนนะคะ บ้านนี้เรียกนะคะ ใส่ส้มตำเนาะ โอ้ มะเขือดกมากเลยนะ อื้อหือ สวยๆนะคะ อื้อหือ ปลูก อืม สุดยอดจริงๆ มะเขือนี่ก็สวยมาก ค่ะ พาชมสวนป้าอ้วนวันนี้นะคะ แต่ต้นไม่รู้ต้นอะไร อ่า บรรยากาศนะคะหลังบ้าน อันนี้คือต้นทุเรียน อืม ค่ะ บรรยากาศรอบบ้านป้าอ้วนนะคะ วันนี้พามาชมบรรยากาศนะคะ มีเกือบทุกอย่างเลยนะคะ คนขยันนะคะ แถวริมน้ำนะคะ แถวริมน้ำมีอะไรนะคะ เห็นไหมคะ แป้งนะคะ อื้อหือ คนขยันมากเลยนะคะ เดี๋ยวนี้พาไปชมสวนแตงเล็กๆของป้านะคะ วันนี้ก็มาลงดินนะคะ ถือโอกาสมาลงดินแล้วก็ได้ถ่ายบรรยากาศนะคะ ค่ะ สวนน้อยหลังบ้านของป้าอ้วนนะคะ อืม ค่ะ สุดยอดจริงๆ บรรยากาศนะคะ น้ำหลังบ้านป้าอ้วนเป็นสวน เป็นที่สาธารณะนะคะ ตรงนี้ ค่ะ บ้านป้าอ้วนก็อยู่ทางนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ ปลูกต้นทุเรียนโอ้โตแล้วนะคะ วันตอนนั้นที่นิดมาเคลิ่งหน้างานให้นะคะ มาลงดินให้นะคะ สร้างบ้านหลังนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ สองล้านห้าพร้อมอยู่นะคะ สวยมากเลยนะคะ นี่พามาชมบรรยากาศรอบบ้านนะคะ นี่ ป้าอ้วนเป็นป้าอ้วนเป็นคนขยันนะคะ อ้วนมีแฟนอยู่ที่เยอรมนีนะคะ ประเทศเยอรมนีนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ โอ้ทุเรียนโตมากเลยนะคะ สวนรอบบ้านนะคะ วันนี้บุกสวนเลยนะคะ วันนี้บุกสวนเลยอ้อมบ้านเลยนะคะ อืม ทางนี้ก็ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ต้นทุเรียนนะคะ อืม ค่ะ นี่พาดูรอบๆเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ มีเกือบทุกอย่างเลยนะคะ บ้านป้าอ้วน ดูฟักทองนะคะ อื้อหือ อื้อหือ คนขยันเนาะ อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่ออกดอกแล้วนะคะ อืม วันนี้ชาชมบรรยากาศนะคะ บ้านป้าอ้วนนะคะ เดี๋ยวไปเจอไปดูสวนข้าวโพดนะคะ สวนข้าวโพด ทางนี้ก็จะเป็นสวนข้าวโพดนะคะ ของป้างึมนะคะ ของป้านะคะ ท่างามนะคะ ขยันมากจริงๆเลยนะคะ ปลูกข้าวโพด ปลูกถั่วลิสงนะคะ สุดยอดจริงๆเลย ขยันมากเลยนะคะ เลี้ยงวัวด้วยนะคะ ค่ะนี่ก็วันนี้นิดมาลงดินถมที่ให้นี่ก็มาถ่ายบรรยากาศบ้านป้าอ้วนแล้วก็สวนนะคะ ป้าเงิมให้ ดูนะคะ ค่ะ เจ้าของสวนนะคะ ขยันมากเลยนะคะ ดูแลนะคะ สวนถั่วลิสงนะคะ แล้วก็สวนข้าวโพดนะคะ สวยงามมากเลย ค่ะ ซึ่งทำกำไรนะคะ ซึ่งเป็นรายได้ให้ป้านะคะ ค่ะ เยอะมากเลยนะคะ สองสวนนะคะ นี่จะพาไปชมหนึ่ง สอง สามนะคะ นู่นข้างในค่ะ ก็จะพาชมสวนข้าวโพดนะคะ สวนนี้เก็บแล้วนะคะ เก็บแล้วส่วนนี้แต่ยังไม่หมดนะคะ อื้อหือ ค่ะ มันจะเป็นสวนที่สอง ค่ะ สวนข้าวโพดนะคะ สวนที่สองพามาชมบรรยากาศนะคะ นี่ก็มาลงดินนะคะ แล้วก็พาชมบรรยากาศรอบสวนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมสวน ถั่วลิสงนะคะ มีสวนถั่วลิสงนะคะ ทางโน้นก็จะเป็น สวนข้าวโพดอีกสวนที่สามนะคะ อืม ค่ะ วันนี้นี่ก็ได้โอกาสมาลงดินนะคะ ก็พามาชมบรรยากาศนะคะ สวนป้างึมนะคะ ที่ท่างามนะคะ บ้านท่างาม ตำบลบ่อแก้ว อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครเรานะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ วันนี้มาลงดินนะคะ ลงดินให้นะคะ ค่ะ ลงดินให้คุณป้านะคะ ค่ะ ก็เลยพามาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศบ้านๆนะคะ บรรยากาศสวนนะคะ สวยงามมากเลย ค่ะ สวนข้าวโพดนะคะ ขยันมากเลยนะคะ เพราะว่าปลูก คุณลุงเขาเลี้ยงวัวด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะค่ะ ชมดูวัวนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ค่ะนี่ก็มาถ่ายบรรยากาศให้ชมนะคะ มาชมบ้านป้าอ้วนแล้วก็มาชมสวนนะคะ สวน ข้าวโพดนะคะ สุดยอดจริงๆเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ชมบรรยากาศบ้านป้าอ้วนแล้วก็ชมสวนข้าวโพดนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ค่ะวันหลังจะมาถ่ายบรรยากาศให้ชมใหม่นะคะ บ้านป้าอ้วนนะคะ สวยงามมากเลย แล้วก็มีของปลูกเยอะแยะนะคะ ป้าเราเป็นคนขยันนะคะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ